สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หยิบยกเอาคอลัมน์ของคุณสุทธิชัยหยุ่นที่ชื่อว่ากาแฟดำคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ วันนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นให้ชื่อว่าแจก 10,000 บาทกับตรรกะที่ย้อนแย้ง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณสุทธิชัยบอกว่านายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยยืนยันว่ายังไงยังไงก็จะไม่เลิกนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ไม่ว่าจะมีนักวิชาการสักกี่คนออกมาคัดค้านก็ตามเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าประชาชนหลายสิบล้านคนต้องการเงินที่จะแจก เศรษฐาใช้คำว่าประชาชนหลายพื้นที่เนี่ยแสดงเจตจำนงว่าอยากจะได้มาก ใช้คำนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยได้ไปรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะข้อแนะนำทั้งหลายจากทุกหน่วยงานรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย สำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ นายกเศรษฐาบอกว่าเราน้อมรับไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงแต่งเติมให้ทุกอย่างดูดีขึ้นแต่ไม่มีการยกเลิก โครงการนี้ ไม่ได้เป็นโครงการหาเสียงนะครับ ไม่ได้เป็นโครงการที่มาโปรยเงินให้กับประชาชนเพื่อประชาชนเนี่ยเลือก เรากลับเข้ามาใหม่แต่เป็นโครงการที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นและความต้องการของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าเรื่องการลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้ประชาชนจะได้มีขวัญและมีกำลังใจในการทำมาหากิน เราลดค่าไฟฟ้าให้แล้วเราลดค่าพลังงานเชื้อเพลิงให้แล้วและเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็มีการพักหนี้เกษตรกรไปแล้ว แล้วก็บอกได้ว่าการที่ประชาชนมีรายจ่ายเยอะมีภาระเยอะเนี่ยจะไม่มีขวัญและกำลังใจในการทำมาหากินเพราะฉะนั้นการลดค่าใช้จ่ายของเราก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการทำมาหากิน แต่ก็มีปัญหาอีก เมื่อมีขวัญกำลังใจแล้วเนี่ยจะเอาเงินทุนจากที่ไหน คนต่างจังหวัดเขาไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนคนที่อยู่บนฐานบนของสังคมนะครับความเหลื่อมล้ำมันมีเยอะมากในสังคมไทย งบประมาณ 500,000 กว่าล้านสำหรับโครงการนี้ไม่ได้ทำทุกปีครับขอทำความเข้าใจว่าทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ตั้งใจเอามาซื้อเสียงกัน เราทำออกมาเพื่อให้โดนใจประชาชนแล้วก็มีเงินทุนในการประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี พอนักข่าวเนี่ยเขาถามย้ำเรื่องความเห็นค้านของนักวิชาการเศรษฐศาสตร์ 99 คนที่ออกมาให้เหตุผล 7 ข้อสรุปแล้วเนี่ยคือได้ไม่คุ้มเสียเนี่ยนะครับ นายกเศรษฐาก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างหงุดหงิดบอกว่านักวิชาการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะผมน้อมรับนะครับ แต่ท่านก็เป็นแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นพี่น้องประชาชนมีอีกหลายสิบล้านเสียงที่ต้องการเงินดิจิตอล แต่ก็ยอมรับว่าน้อมรับฟังแล้วก็จะนำไปปรับปรุงเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยไปตกอยู่กับทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายที่เสียภาษี ฝ่ายประชาชนที่มีความเดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจอย่างมากซึ่งหมักหมมมานาน คุณเศรษฐาบอกว่าเมื่อเดินหน้าโครงการนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่เพียงแต่ประชาชนเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์แต่ภาคอุตสาหกรรมก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน สื่อลองคิดดูนะครับวันที่ดิจิตอลวอลเล็ตไปสู่กระเป๋าเงินประชาชนทุกคนประมาณ 500,000 กว่าล้านบาทเนี่ย ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมเขาจะผลิตสินค้ามารองรับเลยหรือเปล่า จะต้องมีการซื้อวัตถุดิบมีการจ้างงานห้างร้านก็จะมีกำไรมีการจ่ายภาษีเกิดขึ้นรัฐบาลไม่ได้จ่ายอย่างเดียวนะครับเราจะมีรายรับกลับมา นี่แหละครับ คุณสุทธิชัยบอกว่ามันมีหลายประเด็น ที่ควรจะต้องแย้งท่านนายกนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยสรุปแต่เพียงด้านบวกของโครงการนี้เท่านั้นเองแต่ไม่เคยตอบข้อสงสัยและก็ความเห็นแย้งเป็นข้อๆเลย ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ ที่ท่านบอกว่าถามชาวบ้านชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากจะได้เงิน 10,000 บาท ไอ้พูดอย่างนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลต้องทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อปั๊มหัวใจเศรษฐกิจหรอกครับ เพราะว่างบประมาณมันมีจำกัดนะครับต้องบริหารให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดและต้องประเมินความคุ้มค่าของการใช้จ่ายในโครงการต่างๆด้วย หรืออย่างที่คุณเศรษฐาบอกว่าชาวบ้านหลายสิบล้านคนกำลังรอเงินแจกก้อนนี้อยู่เนี่ย การพูดแบบนี้เป็นการพูดแบบกำปั้นทุบดินนะครับ เพราะว่าการพูดแบบนี้ถ้าเกิดไปถามใครเนี่ยใครๆก็อยากได้เงินเท่านั้นแหละครับแต่เรามีรัฐบาลก็เพื่อบริหารความอยากได้ของคนให้ได้ประโยชน์สูงสุดภายใต้ภาษีที่เก็บได้ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เพราะถ้าเกิดรัฐบาลไปถามประชาชนว่าถ้าแจก 20,000 เอาไหม คำตอบก็จะบอกว่าเอาครับเอาแน่นอนแต่รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ทำตามความอยากได้ของประชาชนนะครับรัฐบาลต้องบริหารให้ทุกคนได้ในสิ่งที่ควรจะได้ภายใต้เงื่อนไขที่จำกัดอีกหลายๆเรื่องด้วยกัน เรื่องที่นายกบอกว่าแจกเงินครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยแต่ขณะเดียวกันนายกก็บอกว่าพอแจกปั๊บอุตสาหกรรมก็จะเพิ่มการผลิตจะสั่งซื้อวัตถุดิบจะจ้างคนงานเพิ่มทันทีความจริงเนี่ยนะครับนักธุรกิจเขาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆอย่างนั้นหรอกครับ พอบอกว่าเงินก้อนนี้จะจ่ายครั้งเดียวแล้วก็มีระยะเวลาแค่6เดือนเนี่ยคงไม่มีเจ้าของโรงงานที่ไหนหรอกครับเขาจะรีบไปซื้อวัตถุดิบเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ แล้วก็คงไม่มีโรงงานที่ไหนหรอกครับไปจ้างคนจ้างงานเพิ่มเพราะเขารู้ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันกระตุ้นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง จะซื้อวัตถุดิบเพิ่มหรือว่าจ้างคนเพิ่มไปเพื่ออะไรล่ะครับเผลอๆเนี่ยเขาก็เอาของค้างสต็อกที่ขายไม่ออกนั่นแหละเพราะว่าเศรษฐกิจแย่เอาออกมาขายเท่านั้นเอง ไม่ได้มีการเพิ่มการผลิตเลย ไม่ได้ทำให้ต้องซื้อวัตถุดิบเพิ่มเลยยิ่งเรื่องการจ้างงานใหม่เนี่ยลืมไปได้เลยครับ เพราะว่ารัฐบาลคุณเศรษฐากำลังจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น400 บาทในสิ้นปีนี้ยังไงล่ะครับ เจ้าของโรงงานเขาก็ต้องคิดสิครับคิดหนักด้วยเรื่องจ้างคนเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องยิ่งนายกบอกว่าเงินแจกก้อนนี้จะเป็นการช่วยเราลงทุนช่วยทำมาหากินอย่างมีขวัญและกำลังใจอันนี้ก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ เพราะท่านบอกให้เราเนี่ยเอาไปซื้อของให้หมดภายในเวลา6 เดือนตกลงยังไงกันแน่ครับ ถ้าต้องการจะกระตุ้นการใช้จ่ายเราจะให้เหลือมาลงทุนทำมาหากินอะไรได้ล่ะครับ เอาอย่างนี้นะครับ ลองจินตนาการดูกันแล้วกัน รัฐบาลเนี่ยแจกเงินเรามา 10,000 บาทเป็นเงินดิจิตอลต้องใช้ให้หมดภายในเวลา6 เดือนแล้วก็ต้องใช้ภายในรัศมีระยะไม่เกิน4 กิโลเมตรจากสำเนาทะเบียนบ้าน เอาไว้ท่านตกลงกันก่อนนะครับว่าจะเปลี่ยนไปทั้งอำเภอหรือว่าจังหวัดค่อยมาคุยกันใหม่ในประเด็นนี้ทีนี้ พอได้เงินมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องรีบหาที่ใช้เงินตามจุดประสงค์ของท่านเพราะท่านเนี่ยต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ตัวเลข GDP มันโตให้ได้ 5% โดยเฉลี่ยใน4 ปีนี้แน่นอนแล้วครับพอฉีดเงินก้อนใหญ่อย่างนี้เข้าไปในระบบเนี่ยตัวเลข GDP ระยะสั้นมันจะโตขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับขอเน้นว่าระยะสั้นนะครับ รัฐบาลวาดภาพเอาไว้บอกว่าพอคนได้เงินก็จะรีบใช้จ่าย พอใช้จ่ายธุรกิจก็เริ่มเพิ่มการผลิตพอเพิ่มการผลิตก็เริ่มมีการจ้างงานพอมีการจ้างงานก็ต้องเริ่มไปซื้อวัตถุดิบแล้วเศรษฐกิจก็จะคึกคักเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพายุหมุนขึ้นมา ทุกคนก็น่าจะต้องยินดีปรีดามีความรักใคร่รัฐบาลมากขึ้นทันทีนะครับแต่อย่าเพิ่งถามให้เสียอารมณ์ตอนนี้นะครับว่าท่านครับ แล้วท่านจะเอาเงินมาจากไหนครับ โดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าพายุจะหมุนเนี่ยมันจริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งถามนะครับเมื่อมีคนซื้อของมากขึ้นอย่างฉับพลันแต่ทุกคนก็รู้แล้วครับว่าเทศกาลนี้เนี่ยมันจะมีแค่6 เดือนเท่านั้นนะครับทุกอย่างก็จะคิดในกรอบระยะสั้นเฉพาะหน้าเท่านั้นแล้ว คำถามคือหลังจาก6 เดือนไปแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงค่อยว่ากันใหม่ใช่ไหม รัฐบาลบอกว่าคนที่พิจารณ์เนี่ยไม่เข้าใจรัฐบาลเตรียมมาตรการเสริมอยู่แล้วก่อนจะพ้น6 เดือนจะมีมาตรการสร้างงานเพิ่มรายได้และก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับประชาชนคำถามคือมาตรการเหล่านี้เนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ มาตรการเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนครับ มาตรการเหล่านี้ใครจะเป็นคนทำครับแล้วรายละเอียดของมาตรการเหล่านี้มันคืออะไรครับ รัฐบาลบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่บอกกำลังทำรายละเอียดอยู่พร้อมเมื่อไหร่ก็จะบอกนี่ยังไงล่ะครับ ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเขาตะโกนถามดังๆมาโดยตลอดว่าท่านครับ ประชาชนมีคำถามนะครับ แล้วที่ผ่านมารัฐบาลก็จะตะโกนกลับมาเหมือนกันบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวจะตอบเดี๋ยวจะตอบ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะไปโทษว่าคนเขามีคำถามไม่ได้นะครับแต่ต้องถามว่าทำไมถึงไม่ได้เตรียมคำตอบเอาไว้ก่อนที่จะให้พายุมันหมุนขึ้นมาล่ะครับ เพราะถ้าเกิดผิดจากเป้ามันก็อาจจะกลายเป็นลมบ้าหมูที่สามารถทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้าขึ้นมาก็ได้นะครับ